วันที่5 มกรา5 มกราปี35พระอาจารย์ยันตะไปที่วัดชูศรีเจริญสุขหลวงปู่บุดาวันเกิดท่าน คือครูบาอาจารย์ไปทั่วประเทศวันเกิดหลวงปู่บุดานะหลวงพ่อจำเนียรก็ไปพระจำเนียรเทศ หลวงพ่อจำเนียรผู้ชาไปหมดเลยครูบาอาจารย์ทั่วประเทศไปวัดหลวงปู่บุดาหมดทุกองค์เลย หลวงปู่บุดาเนี่ย ครูบาอาจารย์ ทั่วประเทศเลยไปสายปฏิบัติไปหมดเลยหลวงปู่เทศ หลวงพ่อจำเนียรก็ไปเทศหลวงพ่อจำเนียรนะ แล้วก็ประกาศพระอาจารย์ยันตะ มาจากเมืองกาญ แห่งสำนักป่าสุญญตารามจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาถึงแล้วอะไรเงี้ยโฆษกก็ประกาศพระหรือโยมไม่รู้ประกาศ แล้วตอนนี้โยมก็วิ่งกันมาเต็มเลย มาที่ศาลาที่หลวงปู่อยู่หลวงปู่บุดาอยู่ศาลาแล้วที่ศาลาจะมีห้องกระจก หลวงปู่พระอาจารย์ก็แหวกโยมเข้าไปนะโยมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วพระอุปถากก็ตามขึ้นมาเต็มไปหมดโอ้เยอะมากอาตมาก็อยู่อาตมาก็ตามมาอยู่อาตมาก็อยู่แถวนั้นแหละอยู่กับอาจารย์ทวี ก็อยู่ยื่นมือให้ท่านจับกันแต่ละองค์นะพระนะยื่นมือให้ท่านจับทุกองค์เลยนะท่านก็แตะมือทุกองค์แบบดาราเลยนะพระอาจารย์ ตอนนั้นนะโอ้โหภาพนั้นอยู่ในสมองอาตมาเนี่ย ท่านเข้าไปในห้องหลวงปู่บุดาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วออกมาเที่ยงคืนกว่า แล้วท่านขึ้นเพื่อจะนั่งเพื่อจะท่านขึ้นธรรมาสน์นะพระก็นั่งรอแล้วเดินไปนะมีช่องเล็กๆให้ท่านเดินอ่ะเต็มไปด้วยพระข้างในนะแล้วก็โยมอยู่ด้านนอก โอ้โหคนเต็มไปหมดเลย ทั้งพระทั้งโยมเนี่ยเต็มมหาศาลเลยพระท่านเทศขึ้นธรรมาสน์ ถึงตี 2หรือมั้งท่านเทศไม่นานนะที่ประมาณชั่วโมง พระอาจารย์5 มกรา เทศประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่มาก็นั่งอยู่กับอาจารย์ทวีท่านก็เดินผ่านไป ยื่นมือท่านจับท่านก็จับมือทุกองค์เลยนะ โอ้โหตอนนั้นพระอาจารย์เย็นไม่เคยเห็นใครมาแบบนี้ไงอาตมาไม่เคยเห็น เหมือนกับเราขาดความ เย็นมานานๆเงี้ยแล้วมาเจอความเย็นนะพระอาจารย์เข้าใกล้เย็นท่านเดินผ่านพระแบบ ผ่านไปขึ้นธรรมาสน์นะธรรมาสน์นั่งธรรมาสน์ เทศ ท่านยังบอกให้คาถาตอนเทศอาจารย์มาคาถาท่านบอกอาจารย์มาให้คาถาตอนจะใกล้จบนะจะมาจำได้ ให้คาถาแล้วก็เตรียมปากกาจะจดคาถากันนึกคิดว่าคาถาอะไร นึกว่าคาถาแต่สาวๆเนี่ยมัน นึกว่าคาถาแบบอะไรเงี้ยท่านบอกว่าอาตมาจะให้คาถานะ รักษาจิตให้ดีทำหน้าที่ถูกต้อง ให้คาถาอาตมาคิดว่าเป็นพวกภาษาบาลีหรืออะไรอย่างเงี้ยไง คาถานั่นคือธรรมะรักษาจิตให้ดีทำให้ถูกต้องมีสติแยกพ้องความสมองทั้งหมดไปท่านให้คาถา ท่านเทศจบแล้วเทศไม่นานหรอก ประมาณชั่วโมงมาจำได้เลยนะ ไอ้นั่นก็ลงจากธรรมะแล้วก็ พาไปล้อมกันเต็มพาไปลุมล้อมกันเต็มเลยอาตมาก็ไปด้วย มันด้านลาเลยพระอาจารย์ ท่านก็ห่มจีวรจีวรมันหลุดไงท่านก็ยืนห่มจีวร พระก็ไปถูกตัวท่านนะไปจับจีวรท่านไปโดนตัวท่านนะไปจับไปนวดท่านยืนอยู่แท้ๆเลยนะพระก็ไปนวดตรงนั้นนะ จับท่านนะเหมือนกับโอ้โหพระอาจารย์เย็นมาก คือมีพลังมหาศาลนะ ท่านก็บอกว่าท่านเดี๋ยวห่มจีวรเป็นห่วงจีวรพวกเนี้ยท่านบอกว่าท่านเป็นห่วงจีวรพระไปดึงจีวรท่านน่ะ ไปดึงไปแย่งจีวรไปจับตัวท่านไงไอ้จีวรมันหลุดท่านก็ยืนห่มจีวรท่านบอกว่าเป็นห่วงจีวรนี่ห่มจีวรแล้วท่านก็สอนพระสอนกันไหม ท่านบอกว่าชีวิตเราต้องไปกันอย่างนกนะพูดไง คำพูดที่มาประทับใจครั้งแรกนะพระอาจารย์บอกว่าชีวิตเราเนี่ยต้องไปกันอย่างนกอย่ากังวลพระอาจารย์พูดกับพระร้องกันเต็มเลยที่วัดภูบิดาท่านลงยธรรมาสนะยมปู พระเข้าไปร้องกันเต็มเต็ม เต็มเยอะพระนี่ล้อมลุมล้อมท่านน่ะท่านพอจะออกมาจากศาลาเนี่ยนาน พระจับมือล้อมกัน พระนะ แต่ก็มีห่มสีเหลืองๆมีองค์อ่ะพระบ้านเนี่ยอาตมาผมห่มสีเหลืองมาก่อน ผมแบบเหลืองไปเลย แต่ส่วนมากพระก็ห่มแก่นขนุนมาก่อน ห่มสีพระปฏิบัติกับพระป่า อาตมาบวชสายบ้านไง ห่มสีเหลืองไปหลายองค์ ถ้าบอกว่ายินดีต้อนรับนะไปสุญญตารามท่านบอกประกาศยินดีต้อนรับทุกองค์ ไปสุญญตาราม ได้ยินป่ะเนี่ยเรื่องราวแค่นี้จบแล้ว แล้วก็อาตมายังไม่ไปไอปี35เสียดายไม่ได้ไปไปอยู่กับอาจารย์ทวีที่ถ้ำบรเพชรสระบุรี ไม่ได้ไป35เกิดไปคงเจอพี่หมออาตมาไป36แล้ว36ก็ในพรรษาก็ไม่ไปนะ อยู่สระบุรีอีกไป36ตอนออกพรรษาแล้วช่วงพฤศจิกาธันวา ที่พระอาจารย์มาเฮลิคอปเตอร์ ช่วงธันวาก่อนจะเกิดเรื่องอ่ะปี36ก่อนเกิดเรื่องนะท่านมาเฮลิคอปเตอร์กันแล้วโยมปู่ฟังอ่ะมาเครื่องบินแล้วไปลงที่บ้านยางขาว มาเครื่องบินอ่ะมาประมาณตอนสายๆหน่อยแล้วมันบิณฑบาต มาเฮลิคอปเตอร์จนดังมากพระอาจารย์ยังไม่เกิดเรื่องนะตอนนั้นยังข่าวยังไม่ลงช่วงธันวาปี36แต่มาก็ไปช่วงนั้นเนี่ย เจอท่าน35เดี๋ยวไปช่วง36ออกพรรษา ออกพรรษาแล้ว เจอท่านช่วงนั้นมาเฮลิคอปเตอร์มาทหารมาส่งไปลงที่วัดยางขาวมาวนอยู่ เกิงกเวียนหลายรอบ คือมาวนไงแต่ทุกคนก็รู้เนี่ยพระอาจารย์ยังตามมาแล้วมาเครื่องบินพระอาจารย์มาทุกคนก็รู้ว่าพระอาจารย์มาเครื่องบินหมดมาวนอยู่ใกล้ๆเกิงกเวียมาวนอยู่สำนักป่าสุญญตารามเครื่องบินแมงปอนะคือเฮลิคอปเตอร์ มาวนอยู่นานแล้วก็สักเดี๋ยวก็ไปทางวัดยางขาวจองหัวไปลงที่นั่นแล้วก็มีรถไปรับพระอาจารย์ พระอาจารย์ยังตาก็มา เดินเร็วมันเดินท่านลงรถจาก ปากทางนะใช่ไหมรถเข้ามาข้างในหรอกรถจอดข้างนอกแล้วก็เดินเข้ามา แล้วก็พาอุปถากเนี่ยเดินเดินเติงเข้ามาเต็มหมดเดินตามมาเต็มหมดมาที่กุฏิริมน้ำไอ้กุฏิริมน้ำเนี่ยมันจะมีที่พระคาตุกะพระคาตุกะอยู่นั้นเต็มเลยพระก็รอกันเต็มไม่เคยเจออาจารย์ยันตะไง แต่ว่าก็เคยเจอครั้งแรกที่บ้านหลวงปู่ดาวเจอครั้งหนึ่งโอ้เจอจริงใจเอ๋ <laughs> อาจารย์แต่ก็มอง เราก็มองท่านท่านก็มองเรา แต่ท่านจะไม่พูดนะมีเวลามันมาส่งน้ำได้ไงไม่รู้ แล้วก็เดินเอารับบาตรแล้วเดินได้เอาบาตรไปด้วย แล้วก็มีผ้าถือบาตรไปบิณฑบาตไปตั้งแถววิลานธรรมนะตั้งแถววิลานธรรม โอ้ตอนนั้นตื่นเต้นมากพระเป็นร้อย200-300ตอนนั้นพระเยอะ ก่อนเกิดเรื่องอ่ะก่อนปี36ช่วงธันวา ไอ้คำนี้มันยังยุมันก้องอยู่สมองอาตมานะพระอาจารย์ที่วัดบุปดานะท่านลงยืนธรรมาสท่านก็ยืนห่มจีวรอาตมาก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ ท่านบอกชีวิตเราต้องไปกันอย่างนกอย่ากังวล ฉันสอนพระไงท่านพูดกับพระชีวิตเราต้องไปกันอย่างนกอย่ากังวลเนี่ย ผมอยู่ศรีตารามนะยินดีต้อนรับไปได้ศรีตารามท่านบอกว่ายินดีต้อนรับท่านพูดเพราะมากพระอาจารย์ ท่านพูดกับพระนะท่านบอกศรีตารามเมืองกาญยินดีต้อนรับ ทุกรูปไปได้เท่าเงี้ย พระก็ตามท่านไปเยอะ คือพระอาจารย์ยันตาไปไหน พาพระไปเยอะคนตามท่านไปเยอะแยะลูกศิษย์สายอื่นเขาไปหาท่านหมด ท่านดึงศรัทธาไงเรียกศรัทธาคนไปหาท่านหมดเลย ลูกศิษย์สายอื่นเขาไปอยู่กับท่านเยอะแยะ พระอาจารย์นะ เป็นไงเนี่ย